สวัสดีค่ะ พบกับมีนาพยากรณ์นะคะ วันนี้ก็จะเป็นคลิปพิเศษที่มีนาจัดทำขึ้นนะคะ โดยเป็นคลิปที่มีนาจะเป็นตัวแทนของคนที่เกิดวันพุธนะคะ มาอธิษฐานจิตนะคะ แล้วก็เลือกไพ่ให้ท่านเพียงหนึ่งใบนะคะ และจะอ่านความหมายตามหน้าไพ่นะคะ ว่าสถานการณ์ตอนนี้ท่านที่เกิดวันพุธนะคะ จะเป็นยังไงต้องระวังอะไรส่งเสริมสิ่งไหนไพ่อยากแนะนำอะไรนะคะจนถึงช่วงสิ้นเดือนพฤษภาคมนะคะ เลือกแค่ใบเดียวนะคะ เป็นการดูโดยรวมไม่เจาะจงท่านใดท่านหนึ่งนะคะ ตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลย สิ่งใดฟังแล้วเป็นประโยชน์ไปปรับใช้ในชีวิตประจำได้ใน <laughs> สิ่งใด พ้นลิ้นรัวเนาะ <laughs> สิ่งใดฟังแล้วมันเกิดประโยชน์เป็นประโยชน์กับตัวท่านเอง ท่านก็ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของท่านนะคะ สิ่งไหนฟังแล้วไม่สบายใจโยนมันทิ้งไปไม่ต้องเก็บมาใส่ใจนะคะ ซึ่งมันเป็นการดูโดยรวมๆนะคะ ผิดพลาดประการใดกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะอ่ะคนวันพุธคะสถานการณ์ช่วงนี้ของคุณเป็นยังไงคะไพ่อยากบอกอะไรอยากแนะนำอะไรคะ คุณวันพุธคะช่วงนี้เขาบอกว่า คุณยุ่งวุ่นวายกับการหาช่องทางหรือยุ่งวุ่นวายกับการทำมาหากินแล้วคุณอ่ะถึงแม้คุณจะเหนื่อยอ่ะแต่ว่าคุณเป็นคนที่อึดอ่ะไพ่บอกให้คุณอ่ะอึดดีแล้วอดทนนะคะเพราะโอกาสความสำเร็จนะมันอยู่ปลายทางข้างหน้านะคะคุณเขาเรียกว่าอะไรต้นคดปลายดีก็คือวันนี้คุณอาจจะอึดอดทนเหนื่อยออกแรง พยายามทุกอย่างเพื่อการทำมาหากินนะคะรู้สึกเหนื่อยรู้สึกเพลียรู้สึกหมดพลังแต่ขอให้คุณสู้ต่อไปนะคะเพราะว่าต้นคดปลายดีวันข้างหน้าสิ่งที่คุณทำวันนี้จะดีสำหรับคุณในวันข้างหน้านะคะไพ่อยากบอกแค่นี้นะคะ อ่า อ่าไพ่อยากบอกแค่นี้นะคะ ถ้าฟังแล้วไม่สบายใจก็ขอให้โยนทิ้งไปนะคะเพราะว่าอ่านตามความหมายของหน้าไพ่นะคะบอกแล้วนะคะเป็นการดูโดยรวมนะคะแต่ไพ่ไม่ได้เสียอะไรเลยนะไพ่เขาบอกคุณเป็นคนเก่งอ่ะขยันอ่ะขยันต่อสู้ขยันอดทนอ่ะนะคะแล้วก็เป็นช่วงที่วุ่นวายหรือเป็นช่วงที่คุณมีไอเดียใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่องการทำมาหากินกิจการงานการค้าการขายของคุณน่ะนะคะเขาบอกว่าเหมือนคุณจะพยายามเรียนรู้อะไรในช่วงนี้หรือช่วงนี้หรือหรืออ่าเหนื่อยกับการค้าการขายแต่เหนื่อยแล้วมันเห็นที่คือที่พูดนี่เหนื่อยคือเห็นเงินนะและจะบอกว่าวันนี้คุณอาจจะเหนื่อยกับการริเริ่มอะไรใหม่ๆแต่ความสำเร็จมันรออยู่ข้างหน้าต้นคดปลายดีจ้าคุณวันพุธ สวัสดีค่ะเจอกัน